อุ้ย งามเนาะ ยางเจ้านี่เนาะ ป๊าด เอาอีหยังนี่นะ ฉีดน่ะนะ
ก็เอาปุ๋ยเพชรนาคานี่แหละค่ะ
ป๊าด
กับยาเชื้อรานิดหน่อย
แม่นบ่
จ้ะ
ฉีดบ่ให้มัน
ฉีดบ่ให้มันเป็นราดำ บ่ให้เป็นราแป้งค่ะ แต่ว่าสีเขียว มันสีเขียวเข้มดีแบบนี้แหละค่ะ
สุดยอด สุดยอด
ไปปลูกกะติดแล้วก็สิออกยอดเลย
แตกยอดพุ้นนะ พุ้นนะ
มันสิออกยอด
ป๊าด งามงามงามเลยยางเพิ่นบ่ได้ โอ้ย อยู่หาดคำสมบูรณ์เนาะค่ะเนาะ อำเภอบึงโขงหลงนะ พุ้นน่ะ ยางเพิ่น โอ้ย สุดยอด สุดยอดค่ะ
ยางชำเดือนธันวาจ้ะ ธันวา มกรา กุมภา มีนา เมษา 4 เดือน ตัวนี้ 4 เดือน
จ้ะ
ตัวนั้น 2 เดือนกว่า มีทั้งสัตว์เดียว สองสัตว์ สามสัตว์เนี่ยค่ะ ยางนี่
ค่ะ
ตอน้อย ตอใหญ่
สนใจติดต่อเบอร์
0981633738
ค่ะ
ไผมาซื้อในคลิปของคุณอรพิมนี่ลดให้อีก 5% ค่ะ บอกว่ามากับคุณอันคลิป เห็นนำคลิปคุณอรพิมนี่คือหนูลดให้ 5% มาเลยค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ